สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะพาทุกคนมาดูอโกนิมานะคะอโกนิมาสามกระถางนี้เป็นอโกนิมาที่มีพื้นใบสีเขียวนะคะทุกคนคล้ายๆกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูที่ต้นแรกกันเลยค่ะ สำหรับต้นแรกนะคะชื่อคทาเงินนะคะคทาเงินเนี่ยเขาจะมีพื้นใบออกเป็นสีเขียวค่ะทุกคนแบบนี้เลยนะคะ แล้วเขาก็จะมีลายกระดูกนะคะนี่ค่ะลายกระดูกเป็นสีเงิน แบบนี้เลยค่ะเป็นลายตั้งขึ้นแบบนี้ตามเส้นกระดูกเลยนะจ๊ะทรงจะเป็นทรงใบลีนะคะสำหรับเจ้าคทาเงินเนาะ ก้านใบจะมีความเป็นสีขาวนะคะขาวซีดๆเหมือนไข่ต้มนี่จ้า คทาเงิน ถัดมานะคะนี่ค่ะบัลลังก์เงินค่ะทุกคนบัลลังก์เงินเขาจะมีพื้นใบสีเขียวนะคะแล้วก็ตรงเส้นกลางใบเขาเนี่ยเขาจะออกเป็นสีขาวนะคะ นี่เส้นกลางใบเป็นสีขาวแล้วก็จะมีเป็นลวดลายสีเงินนะคะล้อมรอบเส้นกลางใบเอาไว้แบบนี้นะคะ นี่เลย สวยงามนะคะหลังใบจะออกเป็นลายๆแบบนี้เลยค่ะ หลังใบเนี่ยเส้นกลางใบเขาจะออกเป็นสีขาวนะคะ แบบนี้เลยค่ะทุกคนสวยงามมากๆสำหรับบัลลังก์เงินนะคะนิยมปลูกไว้ในบ้านนะคะก็จะมีความเชื่อเรื่องเงินเงินทองทองค่ะ ว่าถ้าเกิดว่าบ้านไหนปลูกไว้ในในบ้านเนี่ย เงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายนะคะ ถัดมาค่ะทุกคน อีกต้นหนึ่งนะคะชื่อแสงรุ่งเรืองนะคะแสงรุ่งเรืองเนี่ยเขาก็จะมีลักษณะเป็นใบเนี่ยเขาจะเป็นทรงใบยาวใบลีลีขึ้นมาแบบนี้นะคะ พื้นใบสีเขียวค่ะ สำหรับลายของเขาเนี่ยจะเป็นลายสีเงินขึ้นมาตามเส้นกระดูกแบบนี้นะคะสลับกับสีเขียว เนี่ยค่ะไล่ขึ้นมาเป็นลวดลายของเขานะคะ ทรงต้นเขาจะทรงสูงขึ้นมานิดนึงนะคะสำหรับเจ้าแสงรุ่งเรืองเนาะ หลังใบค่ะลายทะลุออกมาแบบนี้เลย ตัวปลายใบของเขาเนี่ยจะเป็นทรงเหมือนเล็บเหยี่ยวแบบนี้นะคะทุกคน จะงอยแหลมๆแล้วก็งุ้มเข้ามาหาตัวใบนะคะ โคนต้นนะคะแล้วก็ก้านใบจะออกเป็นสีขาวนวลๆคล้ายๆไข่ต้มนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเรามาทวนกันอีกรอบนึงนะคะต้นนี้นะคะนี่ค่ะคทาเงินนะคะคทาเงิน บัลลังก์เงินค่ะ แสงรุ่งเรืองนะคะ เป็นไม้ตระกูลอโกนิมานะคะทุกคนจะชอบแสงรำไรนะคะ ไม่ชอบแดดมากเนาะถ้าเกิดว่าเจอแสงแดดมากๆเนี่ยอาจจะทำให้ใบของน้องไหม้ได้นะคะทุกคนช่วงนี้แดดแรงนะคะ วัสดุปลูกเช่นเดิมเลยค่ะทุกคนค่ะสำหรับอโกนิมาเนาะ นี่ค่ะชอบวัสดุปลูกที่มีความโปร่งๆนะคะ เนี่ยค่ะดินเขาไม่แน่นนะคะ สำหรับอโกนิมาเนาะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะ